ในหมู่บ้านกลางหุบเขา ลูกหมูตัวหนึ่งชื่อปุ๊กปิ๊ก เป็นลูกหมูน้อยใจดี ชอบช่วยเหลือเพื่อนบ้าน ไม่ว่าจะเป็นรดน้ำต้นไม้ให้ยายเต่า หรือเก็บของให้คุณกระต่าย ทุกคนในชุมชนรักปุ๊กปิ๊กมาก วันหนึ่ง ปุ๊กปิ๊กเดินเล่นที่ลำธาร และพบว่ามีขยะเต็มไปหมด ปุ๊กปิ๊กตกใจและรู้สึกเสียใจมาก จึงตัดสินใจเริ่มเก็บขยะเอง แม้ไม่มีใครอยู่ด้วย ปุ๊กปิ๊กก็หยิบถุงผ้ามาเก็บขยะริมลำธารอย่างขยันขันแข็ง ฝนเริ่มโปรยเบาๆ แต่ปุ๊กปิ๊กยังไม่หยุด เมื่อเพื่อนๆสัตว์เห็นสิ่งที่ปุ๊กปิ๊กทำ พวกเขาก็ร่วมกันเก็บขยะด้วยอย่างตั้งใจ ลิงน้อยกระต่าย เต่า และแมวบ้าน ต่างถือถุงเก็บขยะด้วยรอยยิ้ม หลังจากความร่วมมือของทุกคน ลำธารกลับมาใสสะอาด ดอกไม้บาน ผีเสื้อบิน และมีเสียงนกร้อง ทุกคนต่างยิ้มด้วยความภูมิใจ วันต่อมา ปุ๊กปิ๊กไปที่โรงเรียนในหมู่บ้าน เล่าเรื่องการเก็บขยะให้เด็กๆฟัง เด็กๆตั้งใจฟังและยกมือขอช่วยกันทำความดี ข้อคิดจากนิทานหมูน้อยปุ๊กปิ๊ก หนึ่ง การทำความดีไม่ต้องรอใครเริ่ม เริ่มจากตัวเราก่อน เหมือนกับที่ปุ๊กปิ๊กเริ่มเก็บขยะเพียงลำพังโดยไม่หวังผลตอบแทน สอง ความดีเล็กๆ เมื่อทำด้วยใจจะกลายเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ เมื่อปุ๊กปิ๊กเริ่มลงมือ เพื่อนๆก็ร่วมมือกันจนลำธารกลับมาสะอาด สาม ความดีแพร่กระจายได้เมื่อเราทำให้เป็นแบบอย่าง เด็กๆในหมู่บ้านตั้งใจฟังและอยากทำตามเพราะเห็นตัวอย่างจากปุ๊กปิ๊ก สี่ การทำความดีไม่ต้องดังแต่ทำแล้วสังคมดีขึ้น ไม่จำเป็นต้องมีคนเห็น แค่สิ่งแวดล้อมดีขึ้นก็เพียงพอแล้ว ห้า หัวใจของการทำความดีคือ ความตั้งใจไม่ใช่คำชม ปุ๊กปิ๊กทำดีเพราะอยากให้ป่าและหมู่บ้านน่าอยู่ ไม่ใช่เพื่อให้ใครชม หากเพื่อนๆชอบสามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องบ้านนิทานแสนสนุกของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ